สวัสดีครับ แมวหนีแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวอันนี้นะครับโป่งกายศาสตร์ตอนเด็กใครเคยเล่นบ้างแต่เคยเล่นไอ้อันที่มันเป็นสองบาทนะเดี๋ยววันนี้เราจะทำคอนเทนต์ เป่าแม่งหมดแผงเลยเป่าแม่งทั้งหมดเลยมาดูแม่งแม่งโคตรใหญ่ใหญ่ขนาดไหน แกะเลยครับ ก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเป่ากันเลยดีกว่าอ๋อนี่มันเป็นหลอดแบบนี้
Music licensing reimagined.
โนแบนนะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ
Two thousand years later.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราแกะแบรนด์ออกนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราต้องหาไม้มาหนึ่งอันแล้วก็ เอ๊ะทำไมมันบีบยากจังวะ โอ้โหบีบครึ่งหลอดออกมาเพิ่งแสดงว่าใส่ไปแค่ครึ่งหลอดนะครับนึกว่าแบบโอ้โหใส่มาเต็มหลอด หลอดโคตรแข็งเลยว่ะ อ๋อพัน พันพันไปเรื่อยๆอุ้ยบีบยากว่ะเดี๋ยวหาอะไรตั้งก่อนต้องบีบสองมือว่ะ เก่งจนตดจะแตกเดี๋ยวหาอะไรตั้งนี้ได้ไหม
Two thousand years later.
มันบีบยากเราก็ต้องหาฐานก่อนนะครับ อ๋อบีบยากว่ะ ก็พัน หมดหลอดนะครับหมดหลอดทั้งหมดเลยนะครับ หลอดที่หนึ่ง เราลองแกะตูดฝั่งนี้มันน่าจะออกง่ายปะ อุ๊ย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  เดี๋ยวหาวิธีอื่นแป๊บนึงต้องตัดแล้วก็คว้านออกมาเลยโอเค เราหาวิธีตัดได้แล้วคือใช้กรรไกรอันนี้อันนี้ ตัดมันออกแล้วก็บีบออกมาคิดว่าง่ายกว่าเราต่อโบคู่เลย เผื่อใช้เป่าสองหลอดเลยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นว่ะมันจะออกกันใหญ่ขนาดไหนวะกูก็อยากรู้เหมือนกันไม่เคยเล่นอะไรขนาดนี้ปกติเคยเล่นแค่สองบาทแล้วก็ห้าบาทมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แค่นี้มั้ง ถ้าเกิดหมดนี่นะเดี๋ยวแบบโคตรใหญ่อะ <laughs> อย่างลูกอมเลยว่ะเป่ายากแน่นอนเลยว่ะ เฮ้ยเนี่ย อุ้ยกี่หลอดแล้วเนี่ยหลายหลอดแล้วนะ เดี๋ยวเราใช้จาน ใส่ก่อน <laughs> มันไหลลงเรื่อยๆว่ะ ปวดมือมาก เดี๋ยวมันติดอ่ะแกะได้ไหมเนี่ยแกะได้สิว้าว กูก็นึกว่าลูกอม <laughs> ทุกคนดูดิเนี่ย เชี่ยเฮ้ยไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยว่ะเวลามันปั่นใช่ไหมแล้วเราก็ชอบอมมันก่อน รสชาติเยี่ยมาก มันต้องอมอะจำได้ว่าครูต้องอม พร้อม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยติดมือว่ะ เฮ้ยมันเหมือนปอดเลยอะทีมงานบอกว่ามันต้องเอาน้ำลายลงนะครับ นี่หรอ <laughs> ทำไมมันดูโสโครกอย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรั่วรั่ว สอนสองโอ้ my god เฮ้ย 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 ไม่เคยเป่าอะไรขนาดนี้เลยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนห้าซ้อนหกซ้อนเจ็ดซ้อนแปดไปเลยนะครับเฮ้ยติดมือว่ะ เดี๋ยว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  ทุกคน มันเหมือน อันเนี้ย เหมือนพวกเอเลี่ยนเลยอ่ะ ดาวขึ้นแล้วครับตอนนี้ไอ้ หมดลมทุกคนหมดลมพี่ต้นหมดลมแล้ว อุ้ยเหมือนหัวเอเลี่ยนเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราลองอ้าวเดี๋ยวเราลองอันนี้เลยดีกว่าปั๊มลมปั๊มลม เดี๋ยว ขยับมันก่อน กลิ่นเหี้ยมากไอ้นั่นเจ้าเป่าได้อยู่ เฮ้ยเป็นสลามเลยอ่ะ รอแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้เราไม่มีลมนะครับเราเลยต้องใช้ตัวช่วยคือปั๊มสูบลมมอเตอร์ไซค์นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยแก มาแล้วอ่ะ มาแล้ว เราเป่าไม่ไหวก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ รั่วบ่อยมาก เราต้องรักษามันดูดิว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหน สุดยอด พอละ มีใครเคยเป่าใหญ่กว่านี้ไหม คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าเกิดใครที่เป่าใหญ่กว่านี้
Music licensing reimagined.
ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ลองถ่ายคลิปแล้วก็แท็กมาตรงพี่ต้นนะครับ หรือไม่ก็ส่งมาทาง Facebook ก็ได้ หรือไม่ก็ไลน์นะโอ้ดิโคตรใหญ่อ่ะมันเหมือนเอเลี่ยนเลยทุกคนเนี่ยเห็นปะ <laughs> เดี๋ยวจะลองมุกเข้าไปเลยนะ โอเคปะสามสองหนึ่ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเหมือน ข้างในกลิ่นแรงมาก
เพิ่งออกเพิ่งออกเพิ่งออก ไม่ใช่ใส่ไว้ใส่ไว้ดิ
เดี๋ยว
ใส่ไว้ดิ
เนี่ย
ใส่ไว้ดิ ไอ้ยลองดิลองลองใหม่ลองใหม่
มันเหม็นมันเหม็น
ลองลองก่อนแป๊บเดียวลองลองลองเออลองลองแหกก่อนแหกก่อนครับปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปเข้าไปเลยดิ
นะปุ๊บปุ๊บปั๊บ หายใจไม่ออก โอ้โหกินปากเออ โอเคถ้าเกิดใครเป่าใหญ่กว่านี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาส่งคลิปเข้ามาได้ใน Gmail ตรงนี้เลยปุ๊บลองส่งเข้ามาสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับก็จะขยันลงคลิปเรื่อยๆแล้วครับไป อันนี้ก็เป็นสลามได้เลยนะ